เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียงใดแต่รักยัง
โอ้สายอีกแล้วนะ ฮะ อะไรนะ แกเห็นคนยิงกันเหรอ
เออโคตรน่ากลัวภาพมันติดตาอยู่เลยเนี่ย
เอ้าแล้วแกทำไงวะ
เปิดไอ้นี่แล้วก็บีบแตรใส่
บีบแตรใส่
ใช่บีบแบบ แบบนี้เลย
โอ้ยอีโบ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ แกตายขึ้นมาทำไง
เออเอาเหอะก็ทำไปแล้วอ่ะ
ดีนะที่มันไม่ตามมายิงแกด้วยอ่ะ
เออว่ะ ไม่น่าเลยอ่ะ
นี่ ขับรถกลับไหวปะเดี๋ยวฉันต้องกลับไปทำงานต่อแล้วเนี่ย
ไหว แกไปทำงานเถอะแต่ฉันกลับแล้ว ครบใช่ไหม
ครบ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยว ช่วงนี้แกอยากทำงานพิเศษบ้างปะ
งานอะไร
ก็งานที่ฉันทำนั่นแหละพอดีว่ามีคนที่ขับฉันเพิ่งลาออกไปพี่เฟิร์นกับฉันก็เลยต้องหาคนใหม่ แก มีเรื่องต้องใช้เงินบ้างไหมล่ะ
จำเป็นก็จำเป็นตลอดแหละ แต่ฉันยังไม่เคยทำงานแบบนี้ดิไม่มั่นใจอะ เอาไว้ก่อนดีกว่า ยังไงตอนนี้ฉันก็มีเงินพอจ่ายค่าเทอมแล้ว แต่ก็ thank you นะ
ก็แล้วแต่แกละกันเดี๋ยวฉันบอกให้พี่เฟิร์นหาคนใหม่
ทำงานได้แล้ว
แต่ละ ขับรถดีๆนะแล้วก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวอีกถึงแล้วก็โทรมาด้วย
รู้แล้วนะ
บ๊ายบาย
บาย
พอยังเจ้ โอ้เจ้สองผมขอโทษครับ โอ้ คุณควีน คุณควีนครับ โอ้ เป็นไงบ้าง ไม่ไหวแล้วครับคุณคิง คุณควีนไม่ใช่ผมพูดสักคำเลยอะ นี่ขนาดเจ๊สองอบรมอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าตัวเป็นๆมันอยู่ตรงหน้าเนี่ย ผมไม่อยากจะคิดเลยครับ แล้ว ใช่ความผิดผมไหมเนี่ย คุณควีนให้ผมตามไปเองนะครับ แต่ดีนะครับ ที่คุณควีนไม่เป็นอะไรอะ ไม่งั้นเจ๊สองเอาผมตุยแน่
พูดมาก
ครับ ไปแล้วครับ ขอตัวนะครับ
แม่กับคุณวสินทร์รู้เรื่องหมดแล้วนะ แล้วก็สั่งปิดข่าวเรียบร้อยแล้ว กำลังตามสืบไว้อยู่ว่าเป็นฝีมือของใคร ควีนเป็นไรไหม
ควีนไม่เป็นไรค่ะ
พี่รู้ว่าเรารับมือได้ดี แต่สถานการณ์ตอนนี้ เราต้องระวังตัวให้มากๆเข้าใจไหม นี่เอกสาร ที่ควีนส่งมาให้พี่ดู เป็นอย่างที่ควีนพูด ทำเลทั้งสองที่สุ่มเสี่ยงทั้งหมด ที่แรกเสี่ยงจะมีปัญหากับคนในชุมชน ส่วนที่ที่สองก็เสี่ยงว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ อยู่ใกล้สนามบินก็จริง แต่ก็อยู่นอกเมือง ไม่ตรงคอนเซ็ปต์บริษัทเรา
เหมือนกำลังบังคับให้เราเลือกชุมชนแออัดเลยนะคะ ควีนเห็นปัญหานี้มาตั้งแต่แรกแล้ว แค่ควีนไม่คิดว่าจะต้องมารับช่วงต่อแทนพ่อ แต่ควีนจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จ ควีนว่าเรายังพอมีเวลาหาทำเลอื่น แต่วันพรุ่งนี้ เรามีอีกเรื่องที่จะต้องเคลียร์
พี่เชื่อว่าหลังจากนี้เราสองคนต้องเจออะไรอีกเยอะ พี่คิดว่ามันไม่ง่าย แต่พี่เชื่อว่าควีนทำได้ พี่อยู่ข้างควีนเสมอนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขอเข้าเรื่องเลยนะคะ ดิฉันทราบเรื่องที่พวกคุณยื่นเสนอขอแต่งตั้งประธานคนใหม่ พวกคุณอยากให้ดิฉันลงจากตำแหน่ง ถูกต้องไหมคะ
พูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับคุณคีรภัทร พวกเราก็แค่คำนึงถึงเรื่องความเหมาะสมเท่านั้นเอง ตำแหน่งเนี้ย เป็นถึงตำแหน่งประธานบริษัท คงไม่ใช่ที่ที่จะให้เด็กเพิ่งจบมา 3-4 ปีเนี่ย มานั่งบริหารเล่นๆหรอกนะครับ ผมขอพูดตรงไปตรงมาเลยแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีประสบการณ์จากคุณเจนภพมาบ้างเนี่ย แต่พวกเราก็ไม่ไว้ใจ ผมสนับสนุนคุณคีตายังดีกว่า
งั้นเหรอคะ
ใช่ครับ หรือคุณคีรภัทรคิดว่าคุณคีตาไม่เหมาะสม ก็เป็นพี่ชายคุณนะครับ มีทั้งศักยภาพ ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถอาจจะมากกว่าคุณ คุณคีตาไม่คิดแบบนั้นหรอครับ คุณจะปล่อยให้น้องสาวมาเดินล้ำเส้นแบบนี้ได้ยังไง พวกเราพร้อม สนับสนุนคุณอยู่นะครับ
ขอบคุณนะครับคุณทรงพล แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นครับ ผมกับควีน เราเดินเคียงข้างกันมาด้วยกันตลอด และผมก็ถนัดอยู่เบื้องหลังมากกว่า ผมเชื่อนะครับ ว่าน้องสาวของผมคนนี้ จะเป็นผู้นำที่ดีให้กับพวกเราได้
แต่ผมกับทุกคนไม่เชื่อเลย ซึ่งพวกเราเนี่ย มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ
ถูกต้องค่ะ แต่พวกคุณควรจะเคารพการตัดสินใจของคุณพ่อ ดิฉันจะไม่ยอมลงจากตำแหน่งนี้ง่ายๆ แต่ถ้าวันหนึ่งพวกคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าดิฉันไม่มีศักยภาพมากพอ วันนั้นพวกคุณสามารถยื่นเสนอไม่ไว้วางใจได้เลยค่ะ ดิฉันขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมประชุมกันนะครับ
สามไปเตรียมรถ
ได้ครับ
พี่มีประชุมต่ออีกโครงการหนึ่งควีนจะกลับเลยไหมหรือว่าจะอยู่ทำงานต่อ
ควีนว่าจะแวะไปดูอะไรสักหน่อย เดี๋ยวควีนมานะคะ กุญแจรถ
นี่ครับ คุณควีนครับ คุณควีน คุณควีนจะไปไหนครับ
ไปใกล้ๆไม่ต้องตาม
เอาอีกแล้ว หาเรื่องอีกแล้วจะใกล้จะไกลมันต่างกันยังไงครับคุณควีน หัวจะปวดดิถาม
ออกไปแล้ว
เออคันนี้แหละมึงทำดีๆนะราคาตกมึงอย่ามาโทษกูล่ะ
แม่
แล้วนั่นเงิน15,000ดูที่มึงเอากูจะหมดตัวไม่มีเงินจะแดกข้าวแล้วเนี่ย
แม่จะเอารถโบไปไหน
ก็ใช้หนี้ไงรีบๆไปเร็วๆเข้า กูไม่ให้มาตั้งนานก็ดีเท่าไหร่ละ อะไรอีโบ
แม่นั่นมันค่าเทอมของโบนะ
แล้วยังไงมึงต้องใช้หนี้ให้กูก่อนไหมมึงจะปล่อยให้กูหนีหัวซุกหัวซุนเหรอ
บ้านเราไม่เหลืออะไรแล้วนะแม่แม่จะขายหมดบ้านอยู่แล้ว
เออกูจะขายไปหมดนี่แหละมาเรื่องของกู
แม่ โบขอเถอะแม่เลิกเล่นการพนันได้ไหมโบไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาให้แม่แล้วนะ
อีบอ กูเป็นแม่มึงนะ มึงมีหน้าที่หาเงินมาให้กูใช้ มึงไม่มีสิทธิ์มาพูดอย่างนี้
นบัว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 ผมขอนะครับนะ
อะไรของมึงอีก
ใจเย็นก่อนนะครับ
ใจเย็นอะไรเข้ม
ขอแหละนะ
มึงจำไว้นะมึงมีหน้าที่หาเงินมาให้กูใช้
ไปโบ
อย่ามาบอกหน้ากูอีกเด้อ
ไปกับเราก่อน
ไปเลยมึงจะไปไหนก็ไปไป
โบ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงพูดอย่างนั้นกับนบัว
ก็แม่เอาเงินค่าเทอมเราไปแล้วก็ให้คนมายกรถเราไปอีก
เอางี้ดีไหมโบ เราเพิ่งได้เงินมา ส่งให้พ่อกับแม่แล้วก็ยังพอเหลืออยู่บ้าง ค่าเทอมโบเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเอาของเราไปจ่ายก่อนก็ได้นะ
ไม่เอาเข้ม แต่ก็ขอบใจมากนะ คงมีแต่เข้มนี่แหละที่ช่วยเราได้ เข้ม เราลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน ทำอะไรอะแม่
โอ้โหอีโบ มึงมีตั้ง5,000ไม่แบ่งกูใช้เลยนะ
ไม่ได้แม่นี่โบไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อีโบ กูขอยืมไปต่อทุนก่อนเดี๋ยวได้มาคืนให้นะ
แม่ไม่ได้โบไม่มีเงินใช้แล้วโบขอเถอะ
โอ้ยรำคาญอ้าวไปไป งานไป2,000แล้วกัน พอใจยัง เฮ้ยอีโบอีนี่
นะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
มันเอากูไปหมดเลยอ่ะ
ผมเอาให้เดี๋ยวผมให้
ให้อะไรล่ะ
ผมมีติดตัวอยู่6,000นะ
เออ
เดี๋ยวนะเอาก้อนนี้ไปใช้ก่อน
เอาเร็วๆ ให้กู
ใช่
โอ้ยชักช้ารู้แล้ว โอ้ไอ้เข้ม กูนี่อยากเป็นพ่อแม่มึงจริงๆเลยขอบใจมากนะปิดบ้านให้กูด้วยกูรีบอุ้ยได้เกินตั้ง1,000อุ้ย6,000สบายแล้วกู
โบ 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 โบโบเป็นอะไรไหมโบเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
วิ่งออกมาทำไมไม่ดูรถ จะฉันขับชนหรือไง
ขอโทษนะครับโทษจริงๆครับ
ถ้าฉันเบรกไม่ทันจะทำยังไง
ขอโทษนะครับโทษอีกครั้งนึงนะครับ โบเป็นไรป่ะโบ โบหลบรถก่อนเร็ว เจ็บตรงไหนหรือเปล่าโบ
ไม่อะขอบใจนะ